หลวงพ่อรุ่ง ติสโร พระคณาจารย์ผู้เรืองวิทยาคม แห่งวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาคร เมืองสมุทรสงครามและเมืองสมุทรสาครได้ชื่อว่าเป็นถิ่นกำเนิดของพระอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคุณหลายรูป หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือตำบลบางยางอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ท่านเป็นพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งซึ่งจัดอยู่แนวหน้าของพระคณาจารย์ผู้เรืองวิทยาคุณทั้งหลายเครื่องมงคลแต่ละชนิดที่ท่านสร้างขึ้นแจกจ่ายแก่ศิษยานุศิษย์นั้นปรากฏคุณนานาประการจนเป็นที่นิยมแก่คนทั่วไป หลวงพ่อรุ่งหรือท่านเจ้าคุณพระไพโรจน์วุฒาจารย์แห่งวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาครองค์นี้ ท่านได้สร้างกิตติคุณไว้มากมายซึ่งได้รับคำบอกเล่ามาจากผู้หลักผู้ใหญ่แถวตำบลท่าจีนที่ปล่องเหลี่ยมที่ประตูน้ำบางยางและที่คลองตาปลั่งหลักสามหลวงพ่อรุ่งท่านเป็นพระอาจารย์ที่มีคุณธรรมสูงซึ่งอยู่ในรุ่นเดียวกันกับครูบาอาจารย์หลายรูปอาทิเช่นหนึ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีสองหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสามหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามสี่หลวงพ่ออีวัดสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่านี้เคยได้ร่วมกันสร้างกิตติคุณอันเกริกไกรมาแล้วในสมัยยุคสงครามอินโดจีน หลวงพ่อรุ่งแห่งวัดท่ากระบือท่านมีสมาธิจิตที่น่าอัศจรรย์หลายประการและคุณธรรมประจำจิตใจของท่านนั้นเพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงหลวงพ่อรุ่งและพระสหธรรมิกเท่าที่รู้ในปัจจุบันล้วนมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ท่านยังเชี่ยวชาญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานอีกด้วย สำหรับเครื่องมงคลของศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเมตตาแผ่พลังจิตมาสู่สิ่งเหล่านี้ก็ได้ปรากฏปาฏิหาริย์มากมายสมคำเล่าลือ หลวงพ่อรุ่งท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่มีจิตใจเมตตาแก่คนทุกชนชั้นวรรณะเสมอมา มีอยู่ครั้งหนึ่งปู่ยิ้มชาวตำบลท่าจีนเป็นฆราวาสที่มีวิชาแก่กล้าพอสมควร และครั้งนั้นชาวท่าน้ำบางยางซึ่งมีนิวสถานลึกเข้าไปในป่าด้วยสมัยนั้นป่าดงพงพียังมีมากก็พอดีไปถูกคุณไสยซึ่งไม่รู้ว่าใครส่งมาถูกเข้าญาติมิตรของผู้ป่วยจึงมาตามปู่ยิ้มให้ไปถอนแก้คุณไสย เมื่อปู่ยิ้มไปถึงก็ได้อ่านโอมองค์การเป็นการใหญ่ขับไล่ไถถอนจนเหนื่อยอ่อนก็ไม่ออกจากร่างกายคนป่วยอาการคนป่วยก็ยังไม่ค่อยจะทุเลาเพราะคุณไสยนี้ดื้อนัก ปู่ยิ้มหวนคิดถึงหลวงพ่อรุ่งแห่งวัดท่ากระบือจึงได้ออกเดินทางไปนิมนต์ท่านมายังบ้านของผู้ป่วยหลวงพ่อรุ่งก็มาตามคำนิมนต์และท่านไม่ได้ทำอะไรมากนอกจากนั่งเป็นประธานเฉยๆคอยกำหนดจิตช่วยอยู่ห่างจนที่สุดปู่ยิ้มได้ถอนคุณไสยออกจากร่างคนป่วยได้หลวงพ่อรุ่งท่านให้เหตุผลว่า อันที่จริงกรรมเวรนั้นเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนมากคุณไสยที่ส่งมาในรูปวิญญาณนี้ต้องเป็นเวรเป็นกรรมกับผู้ป่วยมาก่อนซึ่งจะต้องมีบุคคลกลางที่เขาทั้งสองมีความเคารพนับถือมากๆเขาจึงละเว้นจากกันมิเช่นนั้นถ้าคนอื่นที่ไม่เคยมีกรรมดีต่อกันเลย ก็ยากนักที่จะไถ่ถอนออกได้เขาดื้อดึงอย่างนี้แหละอย่างรายนี้อาตมามีอำนาจแก่เขาเป็นอันมากเขาจึงละวางปล่อยถอนดังที่เห็นเพราะอาตมาเคยช่วยเขามาก่อนนั่นเอง ครั้งหนึ่งจากคำบอกเล่าของลุงน้อยโดยท่านเล่าว่า แต่เดิมท่านเป็นคนบ้านปล่องเหลี่ยม ต่อมาได้มีครอบครัวจึงย้ายมาอยู่ที่บ้านบางปลาจังหวัดสมุทรสาคร ลุงน้อยได้เล่าถึงกิตติคุณของหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือพร้อมทั้งพกพาเหรียญของหลวงพ่อไว้ติดตัวอยู่เสมอว่า ผู้อาวุโสในบ้านปล่องเหลี่ยมนี้แต่เดิมก็ปลูกอ้อยทำไร่ไถนากันมาก่อนบ้านปล่องเหลี่ยมนี้ก็สร้างมานานแล้วเพราะเป็นโรงหีบอ้อยเอาน้ำตาลผู้ใหญ่ทั้งชายหญิงสมัยนั้นต่างมีวิชาอาคมขลังกันทั้งนั้นมีอิทธิปาฏิหาริย์มาก ทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งคณะศิษย์ของหลวงพ่อรุ่งได้รับคำท้าตีกันกับคณะปล่องเหลี่ยม นัดวันกันดีแล้วก็มาพร้อมกันตอนนั้นลุงอายุได้สิบกว่าปีเท่านั้นเองแต่รับรองว่าได้เห็นมากับตาเวลาเขาตีกันนี่เขาเอาหวายลงอาคมขนาดเล็กนิดเดียวเท่านิ้วก้อยเท่านั้นเวลาเขาฟาดตีกันนี่ยืนห่างเป็นวาน่าอัศจรรย์นักเวลาลงหวายขวับขวับคนที่วิชาอ่อนกว่านี่กระเด็นเป็นแนวไปเลยทั้งทั้งที่หวายไม่ได้ถูกร่างกายแม้แต่น้อยเขาตีกันพอรู้วิชาเท่านั้นก็จะกลับไปไม่มีพยาบาทไม่มีโกรธไม่มีแค้นกันเลยการตีกันด้วยเวทอภิญญาครั้งนั้นมีฝ่ายละสิบคนเขามีวิชาดีจริงๆการตีกันนี้เขาตีกันให้ได้อายเท่านั้น หลวงพ่อรุ่งแห่งวัดท่ากระบืออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครในอดีตนั้นท่านมีฌานแก่กล้ามั่นคงดีเยี่ยมโดยพระอาจารย์ของท่านคือพระอาจารย์เกิดวัดกำแพงจังหวัดสมุทรสาครซึ่งสมัยนั้นวัดกำแพงตั้งอยู่กลางทุ่งนาโดดเดี่ยว วันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่กลางแจ้งข้างวัดแต่เป็นเวลาใกล้สว่างท่านเกิดญาณรู้ว่าขณะนี้บนศีรษะของท่านนั้นมีกระสือตนหนึ่งลอบอยู่บนต้นไม้ซึ่งไม่ไกลและไม่สูงนัก กระสือตนนี้ดุร้ายมาก เป็นหญิงแก่เคยฆ่าคนคลอดลูกใหม่ๆมามาก เด็กแดงที่กำลังคลอดใหม่ๆก็ถูกจับกินจนตายหลวงพ่อรุ่งเดินจงกรมไปมากระสือตนนี้เกรงกลัวในบารมีของท่านจึงแอบหลบซ่อนอยู่จนกว่าท่านจะขึ้นกุฏิแล้วจึงจะหนีไป แต่หลวงพ่อรุ่งท่านรู้ว่ากระสือตนนี้ควรที่จะอบรมให้เข็ดขยาดเสียที เมื่อคิดดังนั้นท่านก็ล้วงมือเข้าไปในย่ามที่นำมาด้วยย่ามนี้มีสิ่งของอาถรรพ์หลายอย่างท่านไม่เคยที่จะประมาทตนเลยล้วงได้สิ่งของหนึ่งมานั่นคือมะนาว แล้วก็ขว้างผลมะนาวข้ามต้นไม้ที่กระสือแอบอยู่เป็นการตรึงกระสือไว้ด้วยอาคมขลัง พลันนั้นเสียงกรีดร้องกระดังโหยหวนจากนั้นหลวงพ่อรุ่งได้แสดงธรรมยกเหตุแห่งความดีความชั่วให้ฟังจนจิตใจกระสือตนนั้นน้อมรับจากนั้นท่านจึงเดินไปข้างหลังต้นไม้หลวงพ่อรุ่งได้หยิบมะนาวผลเดิมกลับคืนมา เพื่อปล่อยให้กระสือตนนั้นรีบหนีไปก่อนฟ้าจะสางตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมากระสือร้ายก็ไม่เคยออกอาละวาดชาวบ้านกำแพงและบ้านใกล้เคียงอีกเลย แต่กระสือตนนี้ยังไม่หมดฤทธิ์ไปเสียทีเดียวซึ่งที่แม่น้ำท่าจีนในสมัยก่อนโน้นเป็นเมืองท่าและเป็นเมืองเตรียมพลของกรุงศรีอยุธยาในอดีตในยุคหลังๆประมาณหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาชาวบ้านท่าจีนเคยได้พบเรื่องเขย่าวขวัญกันขึ้นซึ่งเป็นเรื่องของผีกระสือออกอาละวาดชาวบ้านร้านช่องต่างเกรงกลัวกันเป็นอันมากและถ้ามีชาวบ้านครอบครัวใดกำลังจะคลอดบุตรดูเหมือนจะเดือดร้อนมากกว่าบ้านอื่นๆด้วยเกรงว่าผีกระสือจะมากินรกของเด็กที่คลอดใหม่ผู้เป็นพ่อเด็กและบรรดาญาติญาติจะต้องขุดหลุมลึกๆเพื่อฝังรกเด็กเอาไว้เสร็จแล้วก็ต้องไปหาน้ำกิ่งพุทรามาปักไว้ตรงประตูหน้าต่างทุกมุมบ้านอีกทั้งยังได้ไปหาครูบาอาจารย์นำธงเขียนอักขระเลขยันต์มาแขวนไว้จนทั่วบริเวณบ้านเมื่อความเดือดร้อนมาถึงญาติโยมก็พากันมาพบหลวงพ่อโพที่วัดกลางอ่างแก้วในสมัยนั้นหลวงปู่โพเป็นพระสมถะเป็นพระที่สันโดษท่านบอกว่าเจ้ากระสือตนนี้ต้องให้คู่ปราบของเขามาช่วยซีโน่นหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือน่ะ ญาติโยมชาวบ้านได้พากันแจวเรือประทุนไปนิมนต์หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ แม้ว่าท่านจะไม่ได้เดินทางมาด้วยก็ตามแต่ก็ได้ให้แป้งเสกที่มีอิทธิปาฏิหาริย์นำกลับมาและท่านได้สั่งเอาไว้ว่า ให้หลวงพ่อโพวัดอ่างแก้ววงไว้โดยรอบเมื่อวิญญาณกระสือมาปรากฏจะตกอยู่ในวงแป้งนั้น แล้วให้หลวงพ่อโพเทศสั่งสอนให้เขารู้ผิดชอบชั่วดีแล้วก็ปล่อยเขาไปเพราะกระสือตนนี้บ้านอยู่ท่าทรายนั่นเองไม่ได้อยู่ที่อื่นเลย เป็นความจริงหลังจากวงแป้งของวิเศษกลางลานวัดไว้ก็มีกระสือตนหนึ่งมาตกลงที่กลางวงแป้งอาคมนั้น กระสือพยายามหลบหน้าทั้งเจ็บทั้งอายที่เจ็บก็ด้วยอำนาจอาคมและพลังอภิญญาอันแก่กล้าของหลวงพ่อรุ่งซึ่งท่านเสกกำกับเอาไว้ในแป้งลงอาคมนั้นสุดท้ายกระสือตนนั้นก็อ่อนแรงลงก่อนจะหมดแรงพับไป กระสือตนนี้หลายคนที่เคยเห็นหน้าและรู้จักต่างก็พากันเกลียดชังซึ่งหลายคนจะเข้าทำร้ายแต่หลวงปู่โพวัดกลางอ่างแก้วท่านได้สั่งไว้ว่า อย่าทำบาปก่อเวรเลยหลวงพ่อรุ่งท่านให้สั่งสอนแค่เข็ดหลาบเท่านั้นจะให้เอาแผ่นทองนี้ปิดหน้าผากเขาไว้ก่อน จากนั้นหลวงปู่โพท่านก็ได้อบรมสั่งสอนกระสือตนนั้น ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่ทำลายบุคคลอื่นให้ได้รับความทุกข์อันหนึ่งการที่นำความทุกข์มาสู่ผู้อื่นนั้นเป็นบาปโดยในแล้วบัดนี้โยมเองก็รับทุกข์มากมหาศาลอยู่แล้วดังนั้นจงเลิกละความประพฤตินี้เถิดเพื่อจะได้มีสุคติเป็นที่หมายนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาชาวบ้านทั้งหลายก็ไม่เคยได้รับอันตรายหรือถูกกระสือรบกวนอีกเลย แผ่นทองคำเปลวที่ปิดหน้าผากกระสือตนนี้นับได้ว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์มากจนเป็นที่เล่าลือกันว่าแม้ใครได้รับไว้เป็นสมบัติเรื่องคุณไสยยาสั่งถอดถอนเสน่ห์ยาแฝดมนต์มหาเสน่ห์หรือคุณไสยใดๆก็ตามแต่ติดพอเป็นเปลวเล็กน้อยเท่านั้นของขลังเหล่านั้นอำนาจคุณไสยเหล่านั้นก็จะตีย้อนสะท้อนกลับไปหาเจ้าของมันผู้ที่ปล่อยมันมาบางรายถึงกับต้องเป็นบ้าตามวิบากกรรมโดยอวิชชาที่ตีย้อนสะท้อนกลับไปให้เข้าตน หลวงพ่อรุ่งท่านเคยไปศึกษาอยู่กับหลวงปู่เส้งวัดหงส์อรุณรัศมีหรือแม่น้ำสามแยกตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ท่านเคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระอาจารย์ของท่านให้ฟังว่า หลวงปู่เส้งเป็นพระที่มีอำนาจจิตแก่กล้าน้ำมนต์ของท่านนี่ศักดิ์สิทธิ์นักเมื่อมีใครมาขอน้ำมนต์ท่านก็จะชี้บอกให้ไปเอาในโอ่งน้ำทั่วๆไปที่อยู่ในบริเวณวัดบางคนไม่เชื่อกลับคิดไปว่าอะไรกันพิธีทำน้ำมนต์ก็ไม่มี เมื่อคิดดังนั้นก็พากันเทน้ำมนต์ทิ้งก่อนจะลงเรือที่หน้าวัด แต่ปรากฏว่าน้ำมนต์ในขันเทอย่างไรก็เทไม่ออกราวกับเป็นน้ำแข็งอยู่ติดในขันเช่นนั้น สุดท้ายผู้ที่คิดปรามาสท่านจึงต้องไปขอขมาลาโทษกับหลวงปู่เส้งเป็นการใหญ่ ลูกศิษย์องค์สำคัญคือหลวงพ่อรุ่งได้มาอยู่ศึกษาวิชาแขนงต่างๆมากมายหลายอย่างด้วยกันและสำหรับน้ำมนต์วิเศษนั้นท่านสำเร็จได้ด้วยอำนาจอภิญญาอันหนึ่งหลวงพ่อรุ่งมีความว่องไวในวาระจิตของผู้เข้ากราบนมัสการ ท่านจึงสามารถแก้เหตุของทุกข์นั้นได้อย่างน่าอัศจรรย์การล่วงรู้วาระจิตนี้ท่านได้อาศัยในการปฏิบัติพระกรรมฐานเมื่อครั้งที่ท่านได้ออกแสวงวิเวกในป่าดงพงไพร ด้วยการฝึกสติฝึกจิตให้เกิดสมาธิอันแนบแน่นจิตสงบเมื่อใดเมื่อนั้นย่อมปรากฏความอัศจรรย์คือรู้เองเห็นได้เอง หลวงปู่เส้งพระอาจารย์ผู้ประสิทธิ์วิชาให้แก่หลวงพ่อรุ่งมากมายหลายชนิดด้วยกันแต่ณที่นี้ใครขอเสนอน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้กระทำล้างอาถรรพ์ให้แก่ญาติโยมชาวสมุทรสาครจนปรากฏกิตติคุณอันเลื่องลือดังนี้ พระคาถาที่หยิบยกมานี้ได้รับคำบอกเล่าจากท่านอาวุโสแห่งบ้านท่าจีนซึ่งบัดนี้ท่านได้มรณภาพไปเสียแล้วคือหลวงปู่เฉยแห่งวัดกลางอ่างแก้วท่านได้เล่าหัวใจอันวิเศษแต่ต้องอาศัยจิตอบรมจนแก่กล้ามั่นคงท่านว่าอาจารย์เส้งและอาจารย์รุ่งท่านใช้คาถาสัมพุทเทหงสาปลุกเสกทางคงกระพันชาตรีดีนักโดยให้เอาขันสำริดใส่น้ำทำน้ำมนต์เสกจนครบหนึ่งร้อยแปดจบจากนั้นจะเป็นของดีของวิเศษเอาน้ำมนต์ประพรมเครื่องมงคลทุกชนิดให้ขลังได้เช่นคงทนแคล้วคลาด หรือผู้ไปรบไปสงครามก็จะให้ความคุ้มครองป้องกันพยันตรายได้ดีนักแล หลวงพ่อรุ่งเป็นพระลูกศิษย์ของหลวงพ่อเส้งที่ได้รับเวทวิทยาไปมากอีกทั้งยังเป็นหมอรักษาโรคท่านได้เป็นที่พึ่งให้กับคนป่วยเช่นสตรีเพศเวลาเป็นไข้ทับฤดูฤดูทับไข้นี่แล้วท่านสวดคาถาแล้วให้หาสิ่งของมาให้ท่านคือ หนึ่ง เกลือชนิดเม็ดหนึ่งถัง สอง ผลมะกรูดผ่าซีกหนึ่งร้อยผลสวดด้วยสัมพุทเทดองใส่ตุ่มอย่างน้อยหกเดือนยิ่งนานยิ่งดีนักแล ครั้งหนึ่งได้มีหนุ่มชาวประมงเมืองสมุทรสาครเขามีเครื่องมงคลของหลวงพ่อรุ่งแห่งวัดท่ากระบือพอดีวันนั้นไม่ได้ออกทะเลเพราะเป็นวันหยุดก็ได้ไปเที่ยวเตร่ตามประสาชายหนุ่ม ก่อนจะไปมีเรื่องกับนักเลงประจำถิ่น ชายหนุ่มคนนี้ถูกรุมชนิดสี่ต่อหนึ่งแต่หลังจากการรมรันพันตูต่อสู้กันผลกลับปรากฏว่า ร่างกายของชายหนุ่มไม่ปรากฏริ้วรอยฟกช้ำหรือบาดแผลแต่อย่างใดในขณะที่นักเลงคุมถิ่นเสียอีกต่างก็ได้ทั้งบาดแผลและรอยฟกช้ำกันไปทุกคนเรียกได้ว่าทั้งเจ็บและอายกันไปตามๆกันจนต้องล่าทัพถอยหนี ประวัติโดยสังเขปของหลวงพ่อรุ่งท่านเกิดเมื่อวันเสาร์แรมแปดค่ำเดือนเก้าปีระกาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ณ ตำบลหนองนกไข่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเป็นบุตรนายพ่วงและนางกิมพ่วงประพันธ์เป็นชาวกรุงเทพท่านไม่มีพี่น้องร่วมอุทรแต่มีน้องต่างมารดาหลายคนเมื่อเยาว์วัยได้ศึกษาหนังสือไทยหนังสือขอมและบาลีมูลกัจจายกับพระอาจารย์ทิมวัดน้อยนพคุณกรุงเทพ เมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีจึงได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดน้อยนพคุณเมื่อวันเสาร์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกปีมะเมียพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีพระอาจารย์ทิมวัดน้อยนพคุณเป็นพระอุปัชฌาย์เจ้าอธิการบัววัดใหม่ทองเสนเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอาจารย์เคลือบเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าติสโร พออุปสมบทได้สองวันท่านก็ย้ายไปอยู่ที่วัดท่ากระบือตำบลบางยางอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งขณะนั้นมีฐานะเป็นสำนักสงฆ์ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ โดยมีพระภิกษุร่วมพันชาตรีเป็นหัวหน้าสำนักงานท่านได้รับหน้าที่แทนในปีนั้นเนื่องจากพระภิกษุร่วมได้ลาสิกขา หลังจากนั้นอีกห้าปีสภาพสำนักสงฆ์ก็กลายเป็นวัดท่ากระบือขึ้นมาหลวงพ่อรุ่งท่านได้ทุ่มเทกำลังสติปัญญากำลังกายและกำลังใจสร้างวัดท่ากระบือให้เจริญรุ่งเรืองเป็นวัดใหญ่โตวัดหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร ท่านได้แสดงความสามารถให้ปรากฏว่าท่านเป็นพระนักพัฒนาอย่างยอดเยี่ยมทั้งในด้านงานการก่อสร้างการบริหารกิจการคณะสงฆ์ตลอดจนการส่งเสริมการศึกษาของกุลบุตรสร้างอุโบสถสองครั้งสองหลังวิหารสองหลังโรงเรียนประชาบาลศาลาการเปรียญศาลาสามมุขหอเรียนพระปริยัติธรรมหอพระไตรปิฎกสามมุขหอสวดมนต์และกุฏิสงฆ์สามสิบเอ็ดหลังเป็นต้น ความเจริญของวัดดังที่ได้กล่าวมานี้ท่านไม่เคยเรี่ยรายนอกวัดมีแต่คนเจาะจงมาบริจาคด้วยความเคารพนับถือท่านทั้งสิ้น การสร้างเครื่องมงคลของท่านหลวงพ่อรุ่งได้สร้างขึ้นภายหลังจากที่ท่านได้งดธุดงควัตรแล้วท่านสร้างไว้หลายชนิดเครื่องมงคลชนิดแรกคือตะกรุดประเภทต่างๆทำด้วยทองแดงเงินนาคทองคำและตะกั่วตามแต่ผู้ต้องการจะนำวัสดุไปให้ท่านทำให้ต่อจากนั้นก็เป็นผ้ายันเสื้อยันต่างๆไม่ว่าจะเป็นตะกรุดเก้าดอกที่เรียกว่าตะกรุดชุดร้อยไหมเจ็ดสีตะกรุดมหาอุดที่มีขนาดยาวและใหญ่ที่สุดในกระบวนตะกรุดที่ท่านทำทั้งหมด อันมีอานุภาพทางมหาอุดโดยตรงตะกรุดมหารูดมีอานุภาพทางแคล้วคลาดเป็นถ้อยร้อยความตะกรุดโทนมีสองขนาดคือขนาดใหญ่และเล็กมีคุณวิเศษเทียบเท่าตะกรุดชุดเก้าดอก ตะกรุดสามกษัตริย์มีอานุภาพทางด้านเมตตามหานิยมการค้าขาย และหน้าผากเสือใช้ผูกเอวหรือห้อยคอก็ได้มีอานุภาพเช่นเดียวกับตะกรุดโทนและให้นำติดตัวเวลาเดินทางเข้าป่าป้องกันสัตว์ร้ายและภูตผีปีศาจเครื่องมงคลชนิดนี้ผู้ที่ต้องการจะต้องหาหนังหน้าผากเสือไปให้ท่านลงอักขระและปลุกเสกให้ กระดอนกระท้อนทำจากไม้กระท้อนลักษณะคล้ายลูกอมเจาะรูตรงกลางเพื่อร้อยเชือกสำหรับผูกเอวบางลูกลงรักปิดทองด้วยมีอานุภาพทางด้านคงกระพันและแคล้วคลาด แหวนพิรอดมีหลายขนาดถักด้วยเชือกลายจระเข้ขบฟันมีทั้งลงรักปิดทองกับไม่ได้ลงรักปิดทอง แหวนพิรอดนี้มีอานุภาพทางมหาอุดและแคล้วคลาด เสื้อยันของหลวงพ่อรุ่งเป็นเสื้อยันแบบเสื้อกั๊กแดงลงด้วยยันปิดทวารทั้งเก้ามีอานุภาพทางคงกระพันผ้ายันวันเพ็ญเป็นเครื่องมงคลชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งของท่านเพราะทำด้วยความยากลำบากมีอานุภาพทางเมตตามหานิยมเป็นเยี่ยม เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเครื่องมงคลของหลวงพ่อรุ่ง มีอยู่วันหนึ่งพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพยอาภาพระโอรสเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งข้าหลวงประจำจังหวัดนครปฐมกับพระรามอินทราผู้กำกับการตำรวจนครปฐมไปนมัสการเยี่ยมเยียนหลวงพ่อรุ่งอยู่เนืองๆครั้งแรกที่ไปนมัสการ คุณพระรามอินทราได้ขออนุญาตหลวงพ่อรุ่งให้ตำรวจที่ติดตามไปด้วยทดลองความศักดิ์สิทธิ์ของตะกรุดชุดเก้าดอกโดยใช้ปืนพระรามหกยิง เมื่อท่านอนุญาตแล้วจึงได้มีการทดลองกันขึ้นปรากฏว่าปืนยิงไม่ออกครั้นหันปากกระบอกปืนขึ้นฟ้าก็ยิงกระสุนออกสนั่นทันทีการทดลองครั้งนั้นได้กระทำต่อหน้าพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพยอาภา พระรามอินทราได้กราบเรียนหลวงพ่อว่า ของดีอย่างนี้ขอให้มอบเฉพาะคนดีเท่านั้นเพราะถ้าตกถึงมือคนไม่ดีแล้วจะเป็นโจรผู้ร้ายกันหมด อีกเหตุการณ์หนึ่งในสมัยที่หลวงพ่อรุ่งทำผ้ายันวันเพ็ญใหม่ๆท่านได้มอบให้กับขุนประเวศชนพิทักษ์ไปหนึ่งผืนซึ่งขณะนั้นเป็นเสมียนประตูน้ำท่าหลวงจังหวัดสระบุรี และยังไม่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ภายหลังจากได้รับผ้ายันไปแล้วก็ได้รับความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่มอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ทำจนถึงกับได้รับความไว้วางใจมอบหน้าที่จัดรับเสด็จล้นเกล้ารัชกาลที่หกในคราวเสด็จประตูน้ำท่าหลวงจนมีความชอบได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์และย้ายไปรับหน้าที่ในประตูน้ำจังหวัดสมุทรปราการ จากนั้นขุนประเวศได้ไปหาท่านขอถวายตัวเป็นศิษย์แล้วเล่าความจริงให้ฟังว่าตอนได้รับผ้ายันนั้นหาได้มีความเชื่อถือไม่แต่ก็เอาติดตัวไว้ตลอดเวลาหากสังเกตได้ว่าตั้งแต่ได้ผ้ายันไปแล้วก็ปรากฏมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับ ในบั้นปลายชีวิตขุนประเวศได้ยึดเอาเมืองสมุทรสาครเป็นเรือนตายได้เป็นกำลังในการสร้างวัดทั้งยังได้ออกทุนทรัพย์ส่วนตัวสร้างกุฏิถวายหลวงพ่อรุ่งหนึ่งหลังด้วย คุณธรรมอันวิเศษของหลวงพ่อรุ่ง เกี่ยวกับการรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านั้นเคยมีผู้พิสูจน์หลายรายและได้ประจักษ์มาแล้วดังเช่นเรื่องของคุณมิลินหทัยธรรมเจ้าของร้านมิลินในตลาดกระทุ่มแบนเป็นต้นซึ่งดูไปแล้วประดุจท่านมีในตาทิพย์ที่สามารถเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างถ่องแท้ คุณมิลินได้เล่าถึงคุณธรรมอันวิเศษของหลวงพ่อรุ่งที่เกี่ยวกับการรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าของท่านที่คุณมิลินประสบมาด้วยตัวเองถึงสามครั้งด้วยกันทั้งนี้คุณมิลินยืนยันว่าท่านมิใช่พระหมอดูเพราะท่านไม่เคยพยากรณ์ชะตาชีวิตให้แก่ผู้ใด แต่ถ้าใครมีปัญหาสำคัญจะให้ท่านช่วยตรวจดูจะต้องเล่าเรื่องให้ท่านฟังก่อน แล้วแจ้งให้ท่านทราบว่าจะต้องการให้ท่านตรวจดูอะไรบ้าง ซึ่งท่านจะนัดให้มาฟังข่าวในวันรุ่งขึ้นเพราะท่านต้องใช้เวลาตอนดึกสงัดเข้าสมาธิตรวจเหตุการณ์ด้วยอำนาจจิตของท่าน ก่อนสงครามอินโดจีนบิดาของคุณมิลินเดินทางไปซัวเถาประเทศจีนคุณมิลินได้ข่าวว่าที่ซัวเถาเกิดอุทกภัยเกรงบิดาจะได้รับอันตรายจึงขอให้หลวงพ่อช่วยตรวจดู ท่านแจ้งให้คุณมิลินทราบในวันรุ่งขึ้นว่าบิดาของคุณมิลินไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใดอีกห้าสิบสามวันจะเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเมื่อครบกำหนดที่ท่านทำนายปรากฏว่าบิดาของคุณมิลินกลับมาถึงเมืองไทยจริงๆครั้งที่สองประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บิดาของคุณมิลินได้เดินทางไปประเทศจีนอีกครั้งคราวนี้ญาติของคุณมิลินที่ประเทศจีนส่งข่าวมาให้ทราบว่า บิดาได้ถูกคณะพรรคก๊กมินตั๋งจับคุณมิลินจึงรีบไปหาหลวงพ่อขอให้ท่านช่วยตรวจดูเหตุการณ์ ท่านแจ้งให้ทราบว่าบิดาของคุณมิลินจะถูกจับขังเจ็ดสิบสองวันและอีกปีเศษจะเดินทางกลับเมืองไทยพร้อมทั้งมีเด็กผู้ชายมาด้วยครั้งเวลาล่วงเลยไปได้ปีเศษบิดาของคุณมิลินก็เดินทางกลับประเทศไทยและได้พาน้องชายคุณมิลินมาอยู่เมืองไทยด้วยเมื่อคุณมิลินได้ถามถึงระยะเวลาที่พ่อถูกจับขังปรากฏว่าเป็นเวลาเจ็ดสิบสองวันพอดีตรงตามที่หลวงพ่อได้บอกไว้ เหตุการณ์ต่อมาเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มารดาของคุณมิลินป่วยหนักคุณมิลินเกรงจะเสียชีวิต จึงไปถามหลวงพ่อรุ่งว่าภายในห้าปีมารดาของตนจะตายหรือไม่ท่านบอกว่าไม่ตาย และมารดาของคุณมิลินก็มีชีวิตอยู่ต่อมาอีกหกปีเศษจึงได้ถึงแก่กรรม คราวหนึ่งหลวงพ่อรุ่งไปกิจนิมนต์ที่วัดบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมท่านเสร็จกิจแล้วตั้งใจจะกลับวัดวันนั้น พอดีได้พบคุณเล้งก๊วยสมบูรณ์บ้านอยู่ใกล้วัดและเป็นศิษย์ที่เคารพท่านมาก คุณเล้งได้นิมนต์ท่านให้พักอยู่ที่บ้านของตนหนึ่งคืนรุ่งขึ้นจะไปส่งที่วัดท่านบอกว่าพักคุยสักครู่ก็พอจะต้องกลับวัดคืนนี้ ขณะที่คุยกันอยู่ที่บ้านคุณเล้งก็ได้อ้อนวอนท่านอีกเพราะนานๆจะได้มีโอกาสปรนนิบัติรับใช้ท่าน ท่านจึงบอกว่าค้างไม่ได้เพราะขโมยจะลักของที่วัด คุณเล้งก็โต้แย้งท่านว่าใครจะกล้าขึ้นไปขโมยของของท่านพร้อมกับอ้อนวอนท่านอีกท่านเสียไม่ได้เลยตัดสินใจพักที่บ้านคุณเล้งในคืนนั้น ขณะที่คุณเล้งคุยกับท่านอยู่จนเวลาประมาณตีหนึ่งท่านก็บอกกับคุณเล้งว่ามันเข้ากุฏิแล้วของของฉันหายแล้ว ครั้นรุ่งขึ้นคุณเล้งไปส่งท่านที่วัดท่ากระบือปรากฏว่า เมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งมีขโมยขึ้นกุฏิท่านจริงๆแต่เอาของไปได้เล็กน้อยและของสำคัญสำคัญเอาไปไม่ได้ ทางด้านศีลาจารวัตรของหลวงพ่อรุ่งปรากฏว่าท่านเป็นพระที่มีคุณธรรมอันประเสริฐเคร่งครัดในพระธรรมวินัยเปี่ยมไปด้วยความเมตตามีความมักน้อยถ่อมตนท่านฉันจังหันเพียงวันละมื้อตลอดชีวิตท่านมีความขยันหมั่นเพียรในวัดปฏิบัติและภารกิจทางพระศาสนาเป็นอย่างยิ่งท่านเคยปรารภแก่ผู้ที่ไปเยี่ยมท่านเสมอว่า ฉันจะตายไปก็ไม่เสียดายชีวิตและต้องตายแน่ๆในปี สองพันห้าร้อย นี้แต่ก่อนจะตายขอให้ทำประโยชน์ให้แก่พระศาสนาได้เต็มที่เถิด ครั้นถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อย เวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบนาทีหลวงพ่อรุ่งหรือท่านเจ้าคุณไพโรจน์วุฒาจารย์ท่านได้ถึงแก่การมรณภาพรวมอายุได้ แปดสิบห้า ปี หกสิบสาม พรรษาและได้พระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด